ผมเล่าคดีในอดีตให้ท่านฟังเรื่องหนึ่งนะครับ เหตุเกิดที่อยุธยา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้ามั้งครับ ระหว่างผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี กับพลตำรวจ ผลออกมา ผู้พิพากษาเฝ้าลากมะม่วง ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ไปดวลกันที่หน้าซ่องครับ <laughs> ไปดวลกันที่หน้าซ่องครับ ผมวิเคราะห์ว่า ไอ้คนขับรถขออนุญาตนายว่านาย ขอแวะถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ <laughs> หัวหน้าศาลก็บอกว่าเออมึงเข้าไปเถอะกูไม่เอาแล้วห่วยเหลือเกินไอ้ห่ามาเที่ยวซ่องนางโลมอย่างนี้นะฮะหัวหน้าศาลหรือหัวหน้าศาลเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วออกมานั่งรอที่หน้าบ้านก็ไม่รู้นะครับ ปรากฏว่า ไอ้ตำรวจสามคนนี่ยศพลตำรวจทั้งนั้นเลยกำลังหนุ่มๆกลัดมันเลยอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยอายุสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะครับ ก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างนะก็เข้าไปถามเจ้าของซ่องว่ายังมีผู้หญิงเหลือไหม ตอนนี้ท่านรู้ไหมครับ เรื่องจริงๆนะ เจ้าของซ่องบอกว่าไม่มีผู้หญิงแล้วปิดแล้วกิจการปิดแล้วทำไมเจ้าของซ่องต้องพูดอย่างนั้นครับหนึ่งตำรวจมาสามคนมึงจะมาจับค้าประเวณีเต็ดเตร่ค้าประเวณีหรือเปล่าเป็นความผิดนะนะครับเป็นความผิดก็บอกว่าปิดแล้วไม่มีนะครับเจ้าของซ่องพูดก็ไม่เชื่อหัวหน้าศาลก็บอกว่าไม่มีแล้วผู้หญิงอ่ะเขาปิดแล้วไอ้ตำรวจก็ชักยั่วสิแต่ไอ้คนมันงี่อยู่เนี่ยมันก็บอกเปิดหน่อยไม่ได้หรือว่าคนจะถ่ายน้ำมันเครื่องตำรวจเลยยั่วครับไอ้เหี้ยไอ้แมงดาเท่านั้นแหละหัวหน้าศาลโกรธครับชักข้าวหลามมาเลยฮะขนาดเก้ามมตำรวจนี่พกข้าวหลามรีวอลเวอร์แบบลูกโม่ชักใส่ผู้พิพากษาไปสามนัดเลยปกปกปกเข้ากลางหน้าอกผลไปได้หนึ่งนัดเข้าหน้าท้องตำรวจนะครับผลที่สุดเรื่องนี้หัวหน้าศาลเฝ้าลากมะม่วง